ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาดู ผู้ยากไร้นะครับ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อาศัยบ้าน เฒ่าแก่นะครับ ที่อยู่ในสวนยาง ก็รู้จัก ชื่อแล้วนะครับ ก็ชื่อยายอ้นนะครับ อยู่ หนองตะเคียนบนนะครับ ผม ได้ รับเรื่องจากอาบังนะครับ ให้ประสานงาน ให้ทีนะครับ ผมก็มาดู ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นอย่างที่ พวกชาวบ้านนะครับ ที่ ผมได้ไปสอบถามว่าแก แย่จริง ๆนะครับ เพราะญาติพี่น้องแกก็อยู่ระยองนะครับ แต่ว่าแกไปไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วช่วงนี้ก็โควิดด้วย แกก็ เก็บผักเก็บ อะไร กินไปนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะ ประสานงานไปที่อาบังอีกครั้งนะครับ ให้เข้ามามอบของบริจาคนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ แค่นี้นะครับ